โอกินาวานะคะถือว่าเป็นเมืองพักตากอากาศอันดับต้นๆของญี่ปุ่น ซึ่งมีทั้งชายหาดและก็ทะเลที่สวยงามค่ะ แน่นอนค่ะนะคะว่าหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนไม่ควรพลาดเลยก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Okinawa Churaumi ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าชมได้สำรวจสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ติดตามรายงานได้จากคุณแก้วตาเกตบึงการค่ะ
ถ้าใครมาโอกินาวานะคะ ขอแนะนำค่ะว่าห้ามพลาดชูระอุมิอควาเรียมค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ถือได้ว่าเป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของโลกเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีจัดแสดงปลาฉลามวาฬเพียงไม่กี่แห่งของโลกอีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอกินาวาชูระอุมิ เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2545 โดยชูระอุมิมีความหมายว่ามหาสมุทรที่งดงาม ซึ่งเห็นแค่ด้านนอกยังสวยขนาดนี้ เข้าไปข้างในก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่ยากจะลืม ที่นี่แบ่งออกเป็น 4 ชั้น โดยมีไฮไลท์อยู่ที่ทะเลคุโรชิโอะ ซึ่งเป็นแท้งขนาดใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น และใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก มีความสูงเท่ากับตึก 2 ชั้น มีความจุ 7,500 ลูกบาศก์เมตร และจะแสดงสิ่งมีชีวิตในกระแสน้ำอุ่นกว่า 70 สายพันธุ์ แต่ดาวเด่นของที่นี่คงหนีไม่พ้นปลาฉลามวาฬขนาดใหญ่ และปลากระเบนแมนตา หรือกระเบนราหู โดยชูระอูมิเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งแรกของโลก ที่สามารถเพาะเลี้ยงปลาฉลามวาฬและเพาะพันธุ์ปลากระเบนแมนตาได้สำเร็จ ออกจากอควาเรียมจะได้พบกับชูระอูมิพลาซ่า พื้นที่พักผ่อนซึ่งมีนิทรรศการสนุกๆอยู่ด้านข้าง จัดแสดงตัวอย่างของปลาฉลามเมกะเมาส์ วาฬหัวทุย และแบบจำลองของครีบปลาฉลามชนิดต่างๆ ซึ่งที่นี่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้ร่วมสัมผัสสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลด้วยมือตัวเองอีกด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบโลมาต้องไม่พลาดลากูนนี้ ที่ถึงแม้ตอนไปจะไม่มีการแสดงอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าเดินอ้อมมาข้างหลังสักเล็กน้อย ก็จะได้พบกับช่องกลมๆนี้ ที่เราจะได้สำรวจความน่ารักของโลมาอย่างใกล้ชิด พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอกินาวาชูระอุมิ เป็นส่วนหนึ่งของ Ocean Expo Park ตั้งอยู่ที่เมืองโมโตบุ ทางตอนเหนือของเกาะโอกินาวา เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 20 น.ยกเว้นช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ จะปิดให้บริการเวลา 18:30 น.บัตรเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ราคา 1,850 เยน หรือประมาณ 500 บาท สำหรับนักเรียนราคา 1,230 เยน และ 610 เยน หรือประมาณ 330 บาท และ 170 บาท แต่ถ้าเข้าชมหลัง 16 นาฬิกาจะลดราคาบัตรทันที 30% ถ้าใครต้องการจะซึมซับบรรยากาศใต้ท้องทะเลโอกินาวาอย่างเจาะลึก ก็ต้องเผื่อเวลาดีๆนะคะ เพราะใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองนาฮากว่า 2 ชั่วโมง และถ้าจะให้ดีก็ควรมีเวลาอย่างต่ำ 2 ชั่วโมง เพื่อเดินสำรวจพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้ทั่วถึง แก้วตาเกตบึงการ Voice TV รายงาน